10 วินาทีแรกคือบรรดาแขกเรือต่างๆนะครับที่มาในงานรดน้ำศพ และสวดอภิธรรม พระเอกยอดชายเมฆสุวรรณ วันแรกคืนแรก 4 มีนาคม 2568 ที่วัดมกุฏ และต่อจากนี้ไปประมาณ 14 นาทีนะครับเป็นภาพวิดีโอที่ผมเริ่มถ่าย ตั้งแต่ รดน้ำศพนะครับนี่นางเอกนายนาชีวนันท์นะครับ แล้วนี่พี่ตึกนะครับคุณวสันต์ ท่านใดที่ผมทราบชื่อผมจะบอกนะครับนี่พี่อภิชาติ อัฐจินดา นักเขียนหนังสือดาราในสมัยก่อนนะครับแล้วก็เป็นดาราหนังด้วย ท่านนี้ผมไม่ทราบชื่อนะครับและนี่ก็แขกเรือที่มาในงานนะครับนี่คุณกรุงศรีวิไลคุณธนินทร์อินทรเทพด้านหลังคุณนายนาชีวนันท์แล้วก็ข้างๆเมื่อสักครู่ คุณปิยมาศบุญยกุลนะครับเมื่อกี้ลูกชายคุณยอดชายเมฆสุวรรณครับ ก็เริ่มรถตั้งแต่ประมาณ 3 โมงเย็น 3 โมงครึ่งนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ที่วัดมกุฏในกรุงเทพนะครับ เป็นวันแรก นะครับคุณยอดชายเสียชีวิตเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2568 นะครับ รดน้ำศพวันนี้ครับวันที่ 4 ดังนี้เห็นคุณนายนาชีวนันท์นะครับคุณธนิน นี่คุณปิยมาศบุญยกุลนะครับขวามือ นี่พี่แหม่มดาราภาพยนตร์นะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์นะครับ เห็นว่าวัด อะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับที่คุณยอดชายนั้น ไปทำบุญนะครับมากัน เห็นว่ามาทั้งวัดนะครับ นี่ลูกชายคุณยอดชายเมฆสุวรรณนะครับ หล่อๆทั้งนั้นแหละครับลูก3 คนนะครับ นี่พี่ธาดานะครับ กลุ่มใบหวานวันวานกรุงเทพ นี่ อันนี้คุณลูกสาวคุณนายนาชีวนันท์นะ ท่านใดที่ผมไม่ทราบชื่อก็ต้องขออภัยนะครับ ผมพยายามเก็บรายละเอียดนะครับใช้กล้องตัวเดียว จับมุมนั้นทีมุมนี้ทีนะครับเพื่อที่จะเก็บบรรยากาศ ทั้งหมดนี่ เสือเตี้ยครับสนานจิตบางสะพาน นี่ครับ บางทีเราก็ไม่ค่อยทราบนะครับว่า มีความสัมพันธ์อะไรกับพี่ยอดชายเมฆสุวรรณนะครับ ต้องคุยกันนะครับ ท่านนี้ใส่หมวกมานะครับ ไม่ทราบชื่อนะครับท่านใดทราบก็บอกกันต่อในคอมเมนต์ได้นะครับคุณยอดชายเมฆสุวรรณนั้นเข้าวงการมาก็เป็นพระเอกเลยนะครับในปี 2514 หนังที่แสดงเรื่องแรกก็คือหนัง 16 มม.ภาคสดๆเรื่อง น้ำใจพ่อค้านางเอกคนแรกของคุณยอดชายเมฆสุวรรณก็คือคุณดีเสวตนะครับที่โด่งดังมาจากเรื่องงูเก่งกล่องท่านนี้คุณอมราอัศวนนท์นะครับอดีตนางเอกนะครับวันนี้นางเอกจะมาเยอะนะครับเนื่องจากคุณ ยอดชายเมฆสุวรรณนั้นเป็นอดีตพระเอกเก่านะครับ นี่คุณอมรานะครับเป็นดารารุ่นพี่นะครับแต่ว่า เคยแสดงหนังด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่จะแสดงเป็นแม่ของคนรักของคุณ ยอดชายนะครับคุณอมราเข้าไปหาคุณนายนาชีวนันท์ แล้วก็คุณปิยมาศบุญยกุลนะครับนั่งคุยกัน มีพี่ตึงนะครับ ที่อยู่ซ้ายสุดนั้น คุยด้วยนะครับ เท่าที่จับความนะครับเวลาคุยกันทุกคนมักจะพูดว่าทำไมเราต้องมาเจอกันในงานแบบนี้ ไม่อยากจะเจอกันในงานขาวดำนะครับอยากจะเจอกันในงานที่เป็นงานสังสรรค์งานรื่นเริงนะครับ จะได้พูดคุยกันให้สนุกสนานนะครับงานขาวดำแบบนี้นะครับจริงๆแล้ว เหมือนกับ ไม่อยากจะมาเจอกันนะครับเพราะว่าเจอกันจะต้องมีคนที่เรารักคนหนึ่งนั้นจากไป ท่านนี้อาจารย์นครวีรประวัตินะครับ บุคคลสำคัญของวงการหนังไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับ ท่านนี้ไม่ทราบนะครับ แล้วก็ ไปนั่ง ไม่ได้นั่งไปยืนคุยกันด้านหลังนะครับท่านนี้ก็คนสำคัญนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านใดที่จำชื่อได้ก็ตอบในคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเพื่อที่ท่านอื่นจะได้ มีความรู้ผมเองจะได้รู้ด้วยนะครับ ศาลารดน้ำศพนี่ศาลาหนึ่งนะครับแต่ว่ากินพื้นที่ไปที่ถนนนะครับนี่อาจารย์นครนะครับตรงกลางที่ใส่แมสนะครับก็คือคุณ สมเดช สันติประชานะครับ นี่นางเอกนะครับคุณเพชรราชาวราชมากับคุณ พรพิมลมาศฤทัยโคลิเซียมฟิล์มนะครับ คุณโน้ตนะครับลูกชายคุณยอดชายเมฆสุวรรณ ไปรับนะครับนักข่าวก็ตามมาถ่ายรูป คุณเพชรราชาวราช มารดน้ำศพคุณยอดชายเมฆสุวรรณนะครับ หนังเรื่องแรกที่คุณเพชรราชาวราชแสดงเป็นนางเอกให้คุณยอดชายเมฆสุวรรณคือเรื่องไม้ป่านะครับ ฉายในปี 2516 นะครับ นี่ครับ คุณอมราเข้าไปทักคุณเพชรราชาวราช นะครับ ด้านหลังนั้นคุณสนานจิต จะมาทักคุณ พรพิมลมาศฤทัย มีหยอกล้อกันด้วยเห็นไหมครับ <laughs> นะครับ แล้วก็มานั่งนะครับรอ ด้านหลังนู้นนะครับ ต้องยืนนะครับที่มากันเต็มนะครับอาจารย์นครต้องยืนอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ คุณกรุงศรีวิไลก็นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ นี่คุณ กรุงศรีวิไลเข้ามาไหว้ คุณกรุงศรีวิไลจะเรียกพี่อีทนะครับก็คือ คุณกรุงศรีวิไลนั้นเล่นหนังเรื่องแรกก็ปีเดียวกันกับคุณยอดชายเมฆสุวรรณนะครับปี 2014 เรื่องลูกยอดนางเอกของคุณกรุงคนแรกก็คนนี้แหละครับคุณเพชรราชาวราชคุณธานินอินทรเทพนี่หลักๆจะเป็นนักร้องนะครับแต่ว่า ช่วงหนึ่งก็เคยไปเล่นหนังเหมือนกันนะครับแล้วก็ เคยเล่นหนังกับคุณเพชรราชาวราช วันนี้มาพูดคุยกันเห็นไหมครับ เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคุณกรุงก็นับถือคุณเพชรราเหมือนเป็นพี่สาวนะครับเป็นอาจารย์ ถ้าไม่ได้คุณเพชรราเป็นนางเอกเรื่องลูกยอดก็ไม่ได้เกิดนะครับ นี่ครับผมก็ซูมภาพให้เห็น นะครับ ความอบอุ่นทีนี้ก็ พี่ปุ๊นะครับปิยมาศมวลยกุลนะครับเข้ามาหอมแก้มคุณเพชรราชวราชแล้วทีนี้ก็พี่แหม่มดาราภาพยนตร์ก็บอกอ้าวถ่ายรูปหน่อยนะครับ นี่คือนางเอก4ท่านนะครับ คุณนายนาชีวนันท์นะครับ อันนี้ศิลปินแห่งชาตินะครับ ลูกชายคุณธนงศักดิ์ภักดีเทวานะครับ ผมเองก็ <laughs> เดี๋ยวนะครับ ผู้สื่อข่าวนี่ก็ เจาะแต่คนสำคัญเหมือนกันนะครับ นี่ด้านหลังคุยกันสนุกนะครับ ผมอยากฟังด้วยจริงๆนะครับแต่ว่าต้องถ่ายวิดีโอ อยู่ที่ไหนนานไม่ได้นะครับ นี่อาจารย์นคร เห็นผมไปถ่ายก็เลยบอกว่าอ้าวยืนให้เขาถ่ายหน่อย <laughs> ทีนี้โอ้โห บุคคลสำคัญนะครับยืนเรียงกัน นี่พี่นันทวันเมฆใหญ่ครับ เข้ามาหาพี่อีทนะครับทักทายกัน คุณนันทวันเมฆใหญ่ หลังๆนี่ก็เป็นแฟนตัวยงของหอภาพยนตร์นะครับไปดูหนังที่หอภาพยนตร์กันบ่อยนะครับ ผมไปดูก็เจอท่านบ่อยๆนะครับ วันนี้มารดน้ำศพนี่คุณโน้ตนะครับให้สัมภาษณ์สื่อหลายช่องนะครับ เกี่ยวกับสาเหตุการตายของพ่อนะครับเพราะว่า เมื่อวันที่1ยังดีๆอยู่นะครับยังสนุกสนานยัง คิดโครงการที่จะจัดงานวันเกิดนะครับแล้วก็อยู่ๆก็วันที่2ก็ท่านจากไป นี่คุณอมรานี่คุณแจ๊สสยามนะครับ เคยเกี่ยวข้องกับหนัง16ทำไตเติ้ลหนังมาเป็นผู้กำกับหนังนะครับ ถ่ายรูปนะครับมานั่งคู่กับศิลปินแห่งชาตินี่จิ๊บรอดอครับ สังเกตเห็นนะครับว่าเวลาผมไปถ่ายงานศพของ ดาราอาวุโสแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีดารารุ่นเดียวกันนะครับดารารุ่น ลูก ดารารุ่นหลานที่เคยแสดงหนังด้วยกัน นี่ถ่ายรูปนะครับพี่แหม่มดาราภาพยนตร์ เห็นหลอพี่ชายน้อยรอดครับอยู่ใส่เสื้อสีขาวนะครับ ดูพี่อภิชาตินะครับคุยกันสนุกครับด้านหลังนี่ผมวกไปทีไรก็สนุกนี่สัมภาษณ์สื่อครับ คุณจิ๊บรอดอคุณปิยมาศมนยกุลนันหุ่นปั้นคุณยอดชายเมฆสุวรรณแล้วก็คุณกรุงศรีวิไลนะครับ ให้สัมภาษณ์สื่อนะครับ บางทีสื่อก็ ยังไม่ค่อยทราบนะครับว่า ท่านที่มาเหล่านี้นั้นเกี่ยวข้องอะไรกับคุณยอดชายนะครับต้องย้อนไปนู่น 2514 เรื่อยมาจนถึง 2524 นะครับ ที่คุณยอดชายนั้นแสดงหนังแล้วก็ ไปทางทีวีแล้วก็ไปทางปั้นหุ่นนะครับเป็น สมัยที่มางานที่หอภาพยนตร์นั้นผม จะเรียกคุณยอดชายว่าพระเอกนักปั้นจริงๆก็คือเขาปั้นหุ่นนะครับไม่ใช่ปั้นดารา ทีนี้ก็หลังจากรดน้ำศพเสร็จแล้วก็เอาศพลงโลงนะครับ ก็เป็นประเพณีนะครับเอาเงินใส่ คนที่เป็นพิธีกรในศาลาจะบอกว่า เวลาเอาเงินใส่นี้เหมือนกับสมัยแต่ก่อนเรียกว่าเป็นเงินปากผีแต่ปัจจุบันนี้เป็นเงินทำบุญครับใส่บาตรลงไปคุณเพชรราเข้ามาเงินที่ใส่ คุณโน้ตเอาไป ไว้บน โต๊ะเมื่อสักครู่แล้วก็ตั้งโลงจากนั้นก็จะจัด เขาเรียกว่าจัดหน้าศพเห็นไหมครับจัดเสร็จแล้วนะครับ นี่ถ่ายรูป3ลูกชายของคุณ ยอดชายเมฆสุวรรณครับ ผมรู้จักคุณโน้ตคนเดียวนะครับ อันนี้ผู้สื่อข่าวไทยบันเทิงนะครับอันนี้พี่แขกครับอยู่ตรงกลางกับคุณสุประวัติปัทมสูตรนะครับ ก็ต้องดูกันรวดเร็วหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้กระชับนะครับประมาณสักคนละ3วินาทีเป็นหลักนะครับนี่คุณ ผู้กำกับครับ พี่ปื๊ดครับธนิตจิตนุกูลครับ มาตอนที่ศพลงไปแล้วนะครับจะมาฟังสวดพระอภิธรรม รอบเย็นนะครับ 6:30 นครับ มาไหว้ศพ แล้วก็ถ่ายรูปครับ นี่เป็นประธานในงานวันนี้นะครับศิลปินแห่งชาติคุณสุประวัติ ปัทมสูตรนะครับก็เริ่มพิธีผมก็ ถ่ายเก็บบรรยากาศของผู้คนนะครับที่มาแล้วรดน้ำศพแล้วก็อยู่ ฟังสวดพระอภิธรรมด้วยนะครับ นี่ครับกินเนื้อที่มาที่ถนนที่อยู่หน้าศาลานะครับ นี่ครับผู้คนก็วันแรกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เรียกว่าถ้าถ่ายเจาะนี่เหนื่อยเลยล่ะครับไม่รู้ใครเป็นใครนะครับผมก็ถ่ายมุมกว้างไว้ก่อน อันนี้ในศาลานะครับแต่ว่าอยู่ด้านนอกนะครับศาลาที่ตั้งศพจะเป็นศาลาห้องแอร์นะครับ นี่คุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ พี่แหม่มดาราภาพยนตร์ ไปรับนะครับ นั่นนะครับ บังเอิญหันไปเห็นพอดีผมก็ถ่ายนะครับ คุณบินก็จุดธูป ไหว้ พระเอกยอดชายเมฆสุวรรณนะครับ นี่ครับ เข้าไปไหว้คุณ เพชรราชวราชไหว้คุณพรพิมลมั่นฤทัยนะครับ ไหว้คุณ สุภวัฒน์ไหว้ทุกคนนะครับแล้วก็ พี่แหม่มหางานให้ทำครับ <laughs> บอกว่าช่วยถวายน้ำดื่มพระแล้วก็แจกน้ำดื่มให้กับ แขกที่นั่งอยู่ ในห้องแอร์นี่แหละครับในศาลาหนึ่ง เป็นน้ำดื่มพิเศษอะไรสักอย่างนะครับได้ยินชื่อว่าเป็นน้ำดื่มพิเศษอะไรสักอย่าง คุณบินก็เลย ถวายพระนะครับ4รูปแล้วก็มีอีกหนึ่งรูปอยู่ด้านหลัง นี่ครับ แจกน้ำดื่ม ได้ยินพี่แหม่มบอกว่า มาแล้วต้องทำงานนะครับหางานให้ทำนะครับ นี่ยังไม่เห็นว่าผมเป็นคนถ่ายวิดีโอนะครับเดี๋ยวหันมาเห็นนี่ลุกเล่นเลยนะครับ <laughs> เล่นเลย นะครับ นี่ก็เจอประจำนะครับที่ถ่ายคนเดียว3 4 5 2 3โทรศัพท์เลยนะครับ หนักนี่ครับ เดี๋ยวหันมาเห็นผมแล้ว ยิ้มนะครับเพราะว่า เวลามีงานเกี่ยวกับดาราทีไร เจอผมทุกทีนะครับอ้าวเห็นแล้วครับเห็นไหมครับ <laughs> นี่ครับ ก็เป็นพิธีทางสงฆ์นะครับ ก็ เหมือนกับ ที่หลายท่านเคยบอกนะครับว่า งานขาวดำแบบนี้ทำให้มาเจอกันนะครับแล้วนี่ก็ถ่ายรูปชุดแรกนะครับ แล้วก็จะมีอีกชุดต่อๆมานะครับ นี่คุณบินเข้าไป พูดกับรูปคุณยอดชายเมฆสุวรรณนะครับ แล้วก็มาคุยกับ อดีตท่านที่อยู่ขวามือนี้ทำหนังสือบันเทิงมาก่อนนะครับภาพยนตร์บันเทิง แล้วก็มาคุยกับ แม่อีทเพชรราชวราชนะครับ นี่คุณพรพิมลนะครับอยู่ นะครับ จริงๆหลายท่านผมเข้าใจว่าอยากจะคุยกันนานกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วยเวลาจำกัดแล้วก็มีภารกิจนะครับ อันนี้พี่ชลิดาเอื้อบำรุงจิตนะครับผู้อำนวยการหอภาพยนตร์ ก็มาพูดคุยกับพี่อีทนะครับ เพชรราชวราช นี่เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ถ่ายรูปนะครับผมเห็นตั้งแถวถ่ายรูปผมก็วิ่งมาถ่ายนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้นั้น ย้อนคืนไม่ได้นะครับต้องถ่ายให้เร็วที่สุด มาคุยกันเฮลหลอพี่ชายน้อยรอดนะครับ ให้ถ่ายกับคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ แล้วนี้ก็คือ ภาพสุดท้ายก่อนที่จะ แยกย้ายกันแล้วก็คลิปนี้ก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกท่านครับ